สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับ JK Jackie Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเข้าคลิปเรื่องของความเคลื่อนไหวฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็มีข้อมูลว่ายอดผู้ชมเนี่ยไม่น้อยเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่กด sub กัน ยังไงก็ฝากกด sub กันเยอะๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีโอกาสร่วมแชร์ไอเดียกันอย่างกว้างขวางนะครับกับพื้นที่กีฬาใน YouTube Channel ของ JK Jackie Channel แห่งนี้นะครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีว่าเรื่องกีฬา กีฬาสร้างคนคนสร้างชาติ แต่ว่า รายการทีวีรายการกีฬาในทีวีก็มีน้อยนะฟรีทีวี นะครับค่อนข้างน้อย ก็ตอนนี้คนก็แน่นอนแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียมันก็เป็นอะไรที่แฟนๆกีฬาก็เข้ามาดูกันเยอะนะครับมีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็ทำกันอยู่ เพราะนั้นก็ฝาก JK Jackie Channel อีก ครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืม sub กันเข้ามาเยอะๆ นะครับ กด Subscribe JK Jackie Channel เหมือนขายยาเลยฮะตอนนี้ <laughs> อ่ะมาว่ากันที่เรื่องของสถานการณ์ของเอเชียนคัพในรอบแบ่งกลุ่มก็ใกล้ที่จะจบรอบแรกกันนะครับ ทยอยทยอยกันเตะครบกันมา A B แล้วก็ C เนี่ยที่ผมทำคลิปเนี่ยก็ จบไปแล้ว แต่ว่าเนื่องจากไม่ได้พัวพันกับกลุ่มของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็รอให้กลุ่ม B จบก็ลองทำคลิปดูประเมินสถานการณ์นะครับ เพราะว่ามันมีทฤษฎีสมคบคิดอยู่ 2 ทฤษฎี ทฤษฎีแรก เกาหลีใต้จะหลบญี่ปุ่น ทฤษฎีที่ 2ซาอุ จะหลบเกาหลีใต้มั้ง <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองดูสถานการณ์กันก่อน มาดูกลุ่ม A ก่อนครับคุณผู้ชมว่า จบไปแล้วเนี่ย3แมตช์เจ้าภาพแล้วก็แชมป์เก่าอย่างกาตาร์โชว์ฟอร์มอย่างสุดยอดเลยนะครับ กาตาร์นั้นมี 9 คะแนน ที่ 2 คือตาจิกิสถาน 4 คะแนน จีน 2 คะแนน ตกรอบครับไม่ได้เข้าอยู่แล้ว แล้วก็เลบานอน 1 คะแนน เพราะฉะนั้นที่ 1 กาตาร์ที่ 2 ทาจิกิสถาน ส่วนกลุ่ม B ที่จบลงไปนะครับ หลังจากที่ผมนั่งดูออสเตรเลียเสมอกับอุซเบกิสถาน 1-1 ก็แบ่งกันทีมละ 1 คะแนน สถานการณ์ก็เป็นออสเตรเลียเป็นที่ 1 ของกลุ่ม 7 คะแนน อุซเบกิสถาน 5 คะแนน ซีเรียชนะอินเดีย มี 4 คะแนน ก็ 4 คะแนนนี่เข้ารอบแน่นอนนะครับ เหมือนทีมไทยในการที่จะ ไปเล่นในรอบน็อกเอาท์ในฐานะอันดับ 3 ที่ดีที่สุด แต่ว่าทีมไทยของเราเนี่ย มันไปไกลกว่าที่ 3 แล้วไง <laughs> มันจะไปลุ้นอันดับ 2 หรือเผลอๆถ้าเป็นไปอย่างทฤษฎีสมคบคิด พลิกล็อกชนะซาอุก็เป็นแชมป์กลุ่มกันนะฮะ <laughs> อ่ะก็นี่คือสถานการณ์กลุ่ม B นะครับ ก็เข้ารอบกัน 3 ทีมเลย กลุ่ม C ก็ผ่านไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าผมไม่ทราบว่าอิหร่านกับ UAE นั้นเป็นอย่างไร แล้วก็ปาเลสไตน์กับฮ่องกงปาเลสไตน์จะได้ 3 แต้มหรือเปล่า หรือเกิดไปพลาดท่าแพ้ฮ่องกงนะครับ ไปที่กลุ่ม D เลยนะครับคุณผู้ชม กลุ่ม D อิรัก 6 คะแนน ญี่ปุ่น 3 คะแนน อินโดนีเซีย 3 เวียดนามไม่มีคะแนน ก็เวียดนามเนี่ยตกรอบไปแล้ว เพื่อนบ้านอาเซียนนะครับ ก็ หงอยๆไปนะครับเวียดนาม โซเชียลก็ดูจะเงียบๆไป โลกสงบสุขว่ากันแบบนั้น <laughs> โปรแกรมนัดสุดท้ายมันน่าสนใจนะ เพราะว่าญี่ปุ่นเจออินโดนีเซีย ทั้งคู่ 3 แต้มเท่ากัน แล้วก็อิรักเจอกับเวียดนาม แข่งขันในเวลาเดียวกันคือ 18:30 น.นะครับ ก็วันที่ 24 ก็คือวันพุธ นี่แหละ อิรัก ออกแบบไหนก็แชมป์กลุ่มอยู่แล้ว เพราะว่า head to head ดีกว่าญี่ปุ่น คือญี่ปุ่นถ้าชนะอินโดนีเซียและอิรักเกิดไปทะลึ่งแพ้เวียดนามนะ ก็ 6 คะแนนเท่ากัน แต่ว่าอิรักก็จะ เป็นแชมป์กลุ่ม เพราะว่า head to head พวกเขาชนะญี่ปุ่นมาไง เพราะฉะนั้น อันดับ 2 เนี่ย แน่ๆเลยก็จะเป็นญี่ปุ่นหรืออินโดนีเซีย แต่ก็คง ไม่น่ารอดทีมจากญี่ปุ่นนะ อินโดนีเซียแข็งแกร่ง แม้ว่าญี่ปุ่นจะดูกระท่อนกระแท่นอยู่เนี่ย เสียประตูให้เวียดนาม 2 เสียให้อิรัก 2 ที่เสียไป 4 ลูกแล้ว แต่ก็เชื่อเถอะก็คงจะมีการปรับกันได้สำหรับโมริยาสุ ทำทีมมาต้องโหกี่ปีแล้วล่ะ 4 ปี นะมันไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด ก็คือเป็นที่2นะจำให้ดีนะกลุ่ม D นะฮะที่ 2 ก็น่าจะเป็นญี่ปุ่น ไม่น่าจะไปเพี้ยนไปจากเนี่ย 2D ของญี่ปุ่นเนี่ย จะต้องมาตัดกับพวกกลุ่ม E นะมาดูกลุ่ม E ต่อเลย กลุ่ม E ก็จะเป็น จอร์แดน 4 เกาหลีใต้ 4 นะครับ บาเรน 3 มาเลเซีย 0 แต้มก็ตกรอบไป เพื่อนบ้านอาเซียนก็ตกรอบไปอีก 1 ทีม ทีนี้โปรแกรมนัดสุดท้ายเนี่ยคู่นี้มันแข่งวันเดียวกับเรา แต่ว่าแข่งก่อน แข่ง 18:30 น.แข่งก่อนนะครับ เกาหลีใต้เจอกับมาเลเซีย จอร์แดนเจอกับบาเรน เกาหลีใต้มาเลเซียก็จะคล้ายๆกับญี่ปุ่นเจออินโด ผมก็เชื่อว่าเกาหลีใต้ก็ไม่น่าจะพลาดกับ 3 คะแนนนี้ นะครับ หรือยังไงนะครับ หรือจะพลาด เดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์กัน ว่าจะพลาดหรือไม่พลาดนะครับ แต่ก็กลุ่ม E ก็จะอยู่ประมาณนี้มากลุ่มของพวกเราก็แข่งขันวันเดียวกับกลุ่ม E แต่ว่าเราแข่ง 4 ทุ่ม ซาอุดิอาระเบีย 6 ไทย 4 โอมาน 1 คีร์กิสถาน 0 โอมานคีร์กิสถานก็ยังมีโอกาสพ่วงกับ อันดับโอมานเนี่ยมีโอกาสลุ้น1ที่ 2 ได้ นะครับถ้าชนะคีร์กิสถาน แต่ถ้าคีร์กิสถานชนะโอมานคีร์กิสถานก็มีโอกาสลุ้นอันดับ 3 ที่ดีสุด เพราะตอนนี้อันดับ 3 ที่ดีสุดเนี่ยเหลือ กลุ่ม เหลือ 5 กลุ่ม นะ ก็มี C เนี่ยกลุ่มซีเรียไปแล้วกลุ่มหนึ่งแล้วมีกลุ่ม F มีกลุ่ม E มีกลุ่ม C กลุ่ม D นะ ก็ดูนะครับนัดสุดท้ายก็ซาอุเจอกับเรา คีร์กิสถานเจอกับโอมานก็สนุกทั้งคู่แน่นะครับน่าสนใจ ว่าจะยังไงคราวนี้อย่างที่ มีทฤษฎีกัน นะครับพูดถึงทฤษฎีสมคบคิดทฤษฎีแรก เอาไปสายดีก่อนตามโปรแกรมรอบน็อกเอาท์ที่จับสลากกันมาก่อนหน้านี้แล้ว อันดับ2ของกลุ่ม D จะเจอกับอันดับ1ของกลุ่ม E ซึ่งตอนนี้ ก็ คิดว่าไม่จอร์แดนกับเกาหลีใต้เนี่ยจะต้องเป็นที่1ของกลุ่ม E นะแต่ว่ากลุ่ม E มันแข่งทีหลังไง เพราะนั้นญี่ปุ่นเนี่ยจบผมว่าญี่ปุ่นเนี่ยรองแชมป์กลุ่มแน่ๆที่คุยไปเมื่อสักครู่ รองแชมป์กลุ่ม D หรือที่2กลุ่ม D ส่วนที่1กลุ่ม E เกาหลีใต้ จะหลบไหมเจอมาเลเซียเนี่ยดูคะแนนเนี่ย ใช่ไหมเจอมาเลเซีย จะยอมแพ้หรือไง จะเล่นยอมแพ้มาเลเซียเพื่อให้หนี ไม่อยากเป็นที่หนึ่ง ถึง สมมตินะสมมติ ถ้าหนีถ้าเจอเคนคริสมันคิดเช่นนั้น ถ้าหนียังไม่อยากเจอญี่ปุ่น อาจจะมาเป็นอันดับสอง คุณก็ต้องเจอกับซาอุอยู่ดีเพราะว่าในโปรแกรมที่มันล็อกเอาไว้เนี่ยที่มันไม่ใช่ล็อกนะคือเขาจับสลากไว้เนี่ย ก็คือ ที่1กลุ่ม F ก็จะไปเจอกับที่ 2E เนี่ยมันพัวพันกันอยู่แค่นี้3กลุ่ม D E F เนี่ย 2D ญี่ปุ่นนะรอไว้แล้วผมเชื่อว่าญี่ปุ่นที่2กลุ่ม F กับกลุ่ม E เนี่ยคราวนี้ก็ดูว่า ซาอุกับเกาหลีใต้จะยังไงเกาหลีใต้หลบญี่ปุ่นไงก็ต้องเจอซาอุ ใช่ไหมถ้าซาอุเป็นแชมป์ของกลุ่ม F ของเรา อ่ะก็ข้ามมาทฤษฎีสมคบคิดข้อที่2ว่าคนก็จะบอกว่าซาอุมีคนคิดเช่นนี้ว่าซาอุ จะ แกล้งแพ้ไทยเพื่อให้ได้เป็นที่2จะได้ไม่เจอเกาหลีใต้ เพราะเชื่อว่าเกาหลีใต้ก็จะหลบญี่ปุ่น คือถ้าซาอุ เป็นที่2ของกลุ่ม F ก็นู่นเลยฮะก็จะไปเจอกับอุซเบกิสถาน ที่2กลุ่ม F จะเจออุซเบกิสถาน มีเหตุผลไหม ก็มีนะ มันก็มีเหตุผลให้เชื่อได้ว่าจะหนีเกาหลีใต้ เพื่อไปเจอ เพราะเชื่อว่าเกาหลีใต้จะหนีญี่ปุ่นโอ้โหซับซ้อนมาก เชื่อว่าเกาหลีใต้จะหนีญี่ปุ่นซาอุก็เลยจะหนีเกาหลีใต้เพื่อไปเจออุซเบย์ คือมันคิดกันได้หมดนะครับทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยตราบใดที่เรื่องมันยังไม่เกิด นะครับสำหรับฟุตบอลนะเรื่องมันยังไม่เกิดเราก็จะเป็นทฤษฎีสมคบคิดกันแบบนี้ แต่ผมไม่เชื่อนะ คือ แม้ว่าญี่ปุ่นจะเป็นที่2ของกลุ่มนะ แต่ผมก็ยังเชื่อว่าเกาหลีใต้ก็คงจะ ก็เล่นเต็มที่ เพื่อที่จะ เข้ารอบน็อกเอาท์อย่างสวยๆนะ เราก็ไม่รู้ว่าจอร์แดนกับบาเรนเนี่ยก็ยังไง มันเลือกไม่ได้ไงเพราะว่ามันแข่งพร้อมกันนะเกาหลีใต้มาเลเซียจอร์แดนบาเรนแล้วบาเรนก็มีโอกาสอ่ะคุณผู้ชมดูแต้มสิ ใช่ไหมบาเรนมันก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบอ่ะ 3 คะแนนอ่ะบวกอีก1ตู้เสมอบาเลนตู้เสมอจอร์แดนก็จอร์แดนก็มี5บาเลนก็มี4ก็เข้ารอบเกาหลีใต้ชนะเกาหลีใต้เป็นแชมป์กลุ่ม ไปเจอญี่ปุ่น <laughs> ก็มันเลือกไม่ได้ไงคือมันแข่งพร้อมกันอ่ะมันใครจะเลือกหนีญี่ปุ่นผมว่าเขาไม่เลือกหนีหรอกเขาก็เล่นไปตามเกมเพื่อที่จะเอาชนะ ทางด้านมาเลเซียมันหมดสมัยแล้วฟุตบอลจะเล่นเพื่อเลี่ยงหลบเลี่ยงกันเหมือนยุค70ฟุตบอลโลกปี78 1978 1982นะมีอย่างนั้นแล้วก็เจตนามันก็เห็นกันอยู่นะครับ ในหลายๆเคส แต่ยุคนี้ฟุตบอลมันไปไกลแล้วมันไม่หลบหรอกผมว่าไม่หลบหรอก ยิ่งดีสิเจอกันรอบ16ทีมนะเกาหลีใต้ก็เขี่ยญี่ปุ่นตกรอบคุณไปเจอนัดชิงคุณว่ามันอะไรยากกว่ากันนะ <laughs> มันก็คิดว่าเจอร์เก้นคลินส์มันคงไม่คิดเช่นนั้นแล้วถามว่าถ้าเราดูญี่ปุ่นเล่นก็ไม่ได้ว่า จะแหมเฟี้ยวฟ้าวเป็นเต็งหนึ่งจริงแต่ไม่ได้เปรี้ยงป้างขนาดนั้นน่ะ ขนาดแพ้ไม่ได้เสียประตูไม่ได้หรือยังไงมันปึ๊กไม่ใช่ไง มันก็ผมว่าเกาหลีใต้ก็จะเล่นไปตามเกมแล้วก็ต้องการเป็นที่หนึ่งคราวนี้มาที่สายเราคือซาอุดีอาระเบีย คือถ้า จะหนีเกาหลีใต้ ก็คือต้องแพ้ไทยแต่การแพ้ไทยเนี่ยหนึ่งเสียศักดิ์ศรีไหม ในฐานะทีม ranking ของโลกสูงกว่าเสียแน่ โดนวิจารณ์เยอะแน่ นะครับ ranking และก็คะแนน นี่คือทัวร์นาเมนต์ใหญ่ รอบสุดท้ายเอเชียนคัพไม่ใช่รอบคัดเลือก นี่คือรอบสุดท้าย รอบของทวีปชิงแชมป์ทวีปแต้มเยอะ 20-30 แต้มเนี่ยต้องมีอ่ะต้องเสียให้ไทยแล้วไทยก็บวกอ่ะ ผมว่า <laughs> ไอ้ข้อนี้มันก็อาจจะ ไม่ถึงจะเป็นปัจจัยส่งผลผมมองเรื่องศักดิ์ศรีมากกว่าเขาไม่ได้จำเป็นต้องมาเล่นเพื่อแพ้ทีมไทยนะ ก็วัดไปเลยก็ไม่ต้องกลัวนะ เข้าก็เข้าเป็นแชมป์กลุ่มก็เป็นใช่ป่ะ เพราะเกิดว่า พวกเขาเป็นเขาเพราะเกาหลีใต้เป็นแชมป์กลุ่มก็คือเกาหลีใต้ไปเจอญี่ปุ่นใช่ไหม เขาก็สบายตัวแล้วยังไงก็จะมาแพ้ไทยทำไมใช่ไหมหรือแม้เขาสมมุติว่าเขาเจอว่ารู้ว่าเกาหลีใต้เป็นที่2กลุ่ม E อย่างเงี้ย2 ชั่วโมงก่อนแข่งแล้วจะมาวางแผนใหม่เฮ้ยเราเล่นในแพ้ไทยนะเพื่อจะได้หนีเกาหลีไปเจอกับจอร์แดนหรือบาเลนก็ได้อะ อะไรเงี้ย ไม่ผมว่าก็ไม่ใช่หรอกผมก็ไม่ซื้อผมไม่ซื้อทฤษฎีนี้ ก็ยังเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้หรือว่าซาอุดิอาระเบียเขาก็เล่นเต็มที่เพื่อที่จะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์นะครับพอไปถึงรอบน็อกเอาท์เนี่ย บอกได้เลยว่าทีมเต็งก็ไม่ได้เหนือกว่ากันมากหรอกมันระดับนี้แล้ว ฟอร์มมันใกล้เคียงกันโอ้โหผมว่า ก็ไม่มีใครกลัวใครแล้วล่ะพวกห้าเสือของทวีปนี้ ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ซาอุเนี่ยไม่กลัวกันหรอกนะ ผมก็เลยยังเชื่อว่ามันทฤษฎีเนี้ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้น ก็ ว่ากันไปนะ เห็นก็พูดก็เขียนกันอยู่เยอะพอสมควร แต่เอาเป็นว่า รอบแรกที่กำลังจะจบลงไปเนี่ยถือว่าเป็นรอบที่ test แล้วก็ปรับ จังหวะการเล่น อาจจะมีตัวผู้เล่นด้วยแท็กติกบางอย่าง แต่ของจริงเนี่ยเดี๋ยวมันเริ่มในรอบน็อกเอาท์คุณผู้ชม ฟุตบอลเอเชียนคัพจะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการในรอบน็อกเอาท์เพราะฉะนั้นรอบนี้ก็ดูดูกันไปก่อน ดูดูฟอร์มกันไปก่อนนะครับ มัน 3 นัดแล้วมันผ่านเข้ารอบได้ พวกชนะรวด อาจจะไปตกม้าตายก็ได้ อย่าลืมนะฟุตบอลทัวร์นาเมนต์แข่ง 7 นัดเนี่ย คุณจะชนะรวดทุกนัดเลยเหรอ หายากนะ หายากนะ ไม่ง่ายเลย นั้นทีมที่กระท่อนกระแท่นหรือ ตะกุกตะกักแต่ว่าเข้ารอบได้เนี่ย ใช่ไหม ทีมเหล่านี้ผมว่าอันตรายกว่า น่ากลัวกว่า อ่ะก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้คลิปก็จะเป็นวิเคราะห์ไทยกับซาอุ <laughs> ไม่ใช่ว่าซาอุจะแกล้งแพ้ไทยนะ ไทยเราจะเจอกับของแข็งอย่างซาอุ หลังจากเราเจอระดับ C ระดับ B ตอนนี้เราเจอ A บวกทีมระดับทวีป เราจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไง ซึ่งตรงนั้นผมว่าไม่สำคัญหรอก เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นรองซาอุ เก็บตัวก็น้อย แต่ว่ามาซาทาดะอิชิก็ทำหน้าที่ของเขาได้อย่างดี วางแผนวางแท็กติกการเล่นเพื่อให้ทีมเนี่ยมีคะแนนแล้วเข้ารอบ มันเป็นเป้าหมายอยู่แล้ว นะเป้าหมายของแต่ละทีมมันไม่เหมือนกัน เพราะนั้นก็เจอกับซาอุเราก็จะได้เห็นเกมของเราอีกรูปแบบหนึ่ง อย่างไรก็ตามเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะวิเคราะห์เจาะลึก นะครับในทุกแง่ทุกมุมระหว่างไทยกับซาอุ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ